อืม เมนูต่อไปน่ากิน
ทำมาอย่างนี้ก่อนนะ เนี่ยให้มัน
แม่ลองตักดูสักชิ้นสิ
เนี่ยให้มันเป็นหนังอย่างนี้มาก่อนนะ
อือฮึ
ในกรองน้ำออก
อืม
นี่ นะ
เข้าไป
แล้วก็ใส่จานนี้ใช่ไหมนี่ชิ้นหนึ่งใช่ไหมแต่ป้าตักอีกชิ้นหนึ่งนะเสร็จแล้วป้าก็ตัก
อือฮึ
ตักน้ำเนี้ย ราดอีกทีหนึ่ง นะ
โอเค พอเสร็จปุ๊บวิธีกินไก่คนจะชอบฉีกนะฮะแต่ว่ากินให้อร่อยต้องกินแบบนี้ อืมจก จิ้มแล้วก็ อืม อืม คำคำ ไก่ก็นุ่ม อืม เปรี้ยวสะใจ อืม อีกคำนะ อืม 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 โอ้โหเดี๋ยว อี พี เจ็ดนะเอามาลงให้นะสำหรับคนที่อยากรู้ว่ากินอะไรไก่หมักน้ำปลา คุณฝนคุณฝนโคตรอร่อย หมาเห่าแล้วไปแล้วนะ